ไปดูกันต่อที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ จังหวัดบึงกาฬค่ะจัดพิธีทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ที่วัดศรีโสพลธรรมทานตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนำข้าราชการพลเรือนศาลศาลปกครองตำรวจพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีเจริญพระมนต์เฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567
โดยประธานในพิธีนะครับเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีจากนั้นกล่าวถวายพระพรชัยมงคลเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาอาราธนาพระปริตรพระพุทธิสารมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬนะครับเปิดตัวโบสถ์นะครับนำพระสงฆ์จำนวน10รูปเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันทำบุญข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์รอบพระอุโบสถนะครับข้าราชการพ่อค้าประชาชนลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ครับ